สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกกว่าประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีแพ็คโปรโมชั่นดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับ ID ท่านใดที่ติดปัญหาบั๊กเติมไม่ได้ทางร้านสามารถแก้ได้แล้ว 100% นะครับมีแพ็คเพชรที่ถูกและสะดวกกว่าเติมเองนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้นี้นะครับขอฝากไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาณจารย์กันอีกเช่นเคยกันนะครับผม ก็วันนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นช่วงใหม่ของผมนะครับที่เป็นช่วงเรื่องของการอัปเดตข่าวสารแล้วก็สิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเกมถังซาน 3D เกมนี้นั่นเองจะมีอะไรบ้างไปติดตามรับชมกันได้เลยก็เป็นที่ฮือฮากันนะครับผมสำหรับตารางปฏิทินตัวละครตัวใหม่ที่กำลังจะเข้าในเร็วๆนี้ตัวนั้นก็คือตัวละครเซ่อหลงหรือหอกงูนั่นเองที่มีกำหนดในปฏิทินวันที่ 8 กรกฎาคมซึ่งมันห่างจากกิจกรรมในโซนของผมเนี่ยเพียงไม่กี่อาทิตย์เท่านั้นเองและที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นครับสำหรับเซิร์ฟใหม่ๆที่กำลังเปิดมาห่างจากกิจกรรมปีปิตงแค่วันเดียวซึ่งบอกเลยครับการกระชับกิจกรรมในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะเร็วมากๆและกิจกรรมที่จะเอามาคั่นก่อนนั้นค่อนข้างที่จะทำให้หลายๆคนที่คาดเดาว่าตู้ของเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการเข้าเนี่ยนานหน่อยสามารถเตรียมตั๋วได้ทันเตรียมนู่นนี่นั่นได้ทันก็ตกใจกันไปนะครับเพราะว่าปกติแล้วมันจะมีกิจกรรมอื่นๆมาทำการคั่นกิจกรรมเหล่านี้ไปก่อนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม บทเลเวล 60 กิจกรรมตู้ฮาโลวีนบอสประจำเซิร์ฟเนื้อเรื่องปีปิตงราชินีแห่งบทเพลงถังเย่หัวตู้ skin คริสต์มาสฉลองเปิดตัวเทพสมุทรสัตว์ป่าชิงโตคลั่งแล้วก็เนื้อเรื่องปู่พิษอื่นๆอีกมากมายที่ถูกคั่นก่อนถึงกิจกรรมตู้เซ่อหลงแต่ในรอบนี้ครับเซ่อหลงกลับเข้ามาเร็วมากๆนะฮะก็เป็นอะไรที่หลายๆคนเตรียมตั๋วไม่ทันแน่นอนและอย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับเมื่อเซ่อหลงเข้าแล้วตัวต่อไปที่จะเข้ามาคือตู้ถังเฉินที่เป็นระดับ SP ซึ่งจะสังเกตจากกิจกรรมในรอบนี้ครับมาจากค่อนข้างที่จะกระชับและรวดเร็ว ผมเชื่อว่าอาจจะต้องเลือกนะครับว่าคุณจะเอาหอกงูหรือว่าคุณจะเอาถังเฉินแต่ในส่วนตัวของผมแล้วผมแนะนำเป็นถังเฉินนะครับเพราะว่าตัวละครระดับ SP จะไม่มีการกลับมาเป็นครั้งที่2นะครับซึ่งแตกต่างจากตัวละครระดับ SSR นะครับที่สามารถแบบกลับมาในตู้ได้เพียงผ่านไประยะเวลา1เดือนนะครับไอจะเป็นตู้ที่จะเข้านะ ส่วนกิจกรรมหรือว่าของรางวัลของตู้หอกงูนะครับก็มีของรางวัลเช่นเดียวกันนะครับเช่น3ครั้งแรกนะครับที่เราสุ่มไปก็คือ30ครั้งอ่ะก็คือ30 60 แล้วก็90นะครับผมเราจะได้เป็นการ์ดสุ่มตัวละครระดับ SSR แล้วมีโอกาสที่เราจะได้รับหอกงูไปอยู่ที่ประมาณ 2% และในการนั้นครับก็จะมีโอกาสที่ได้รับปีปีโต้งและก็ 6 ปีกไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อสุ่มไป 150 ครับ เราจะมีโอกาสได้รับกระดูกนะครับ เป็นกระดูกส่วนอกนะนี่ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นการเลือกหรือว่าการสุ่มนะ แต่กระดูกอกเนี่ยก็เป็นกระดูกที่หลายๆคนต้องการเหมือนกันนะฮะ แล้วก็สุ่มครบ 200 ครั้งก็จะได้รับของรางวัลตามนี้ไปเลย อันนี้จะเป็นของรางวัลที่เราจะได้รับจากตู้ของหอกงูนั่นเอง ส่วนการการันตีครับอยู่ที่ประมาณ 300 ใบ ถ้าใครดวงดีในการสุ่มในรอบนี้ก็ถือว่าดวงดีไปครับ อาจจะสุ่ม 10 ถึง 20 ใบแรกก็ได้ไปเหมือนตู้ปีวิตงใช่ไหม ส่วนใครดวงเกลือแบบผมเนี่ยสุ่ม 250 แล้วยังไม่ออกเลย ก็อาจจะต้องสุ่มแบบการันตีไปนะครับ ส่วนแพ็กการเติมจะมีให้เราเติมแน่นอน ส่วนใครที่อยากเติมเพิ่มเติมนะครับ สามารถเติมทางร้านเติมเกม Over Top Up ได้นะครับ แพ็กเพชร แพ็กโปรโมชั่นอื่นๆ อีกมากมายนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ นี่ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ ร้าน Over Top Up นั่นเอง ในส่วนต่อมาครับ สิ่งที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เกี่ยวกับเกมถังซาน 3D ทุกคนรู้ไหมครับว่าวงแหวนที่เราได้รับมานะครับ เมื่อเราถึงเลเวล 56 แล้วเราสามารถต่ออายุวงแหวนจาก 50,000 ปีไปเป็น 60,000 70,000 80,000 90,000 จนกระทั่ง 100,000 ปีได้ แต่หลายๆคนนะครับกำลังรอที่แบบว่า เอ้ย รอได้วงแหวน top speed วงแหวน top spirit หรือว่าวงแหวน top ต่างๆ เพื่อที่เราจะเอามาต่ออายุวงแหวนใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วครับ เราสามารถต่ออายุวงแหวนอะไรไปก็ได้ครับ เมื่อเราต่อไปได้จนถึง 100,000 ปี และเราได้วงแหวน top เหล่านั้นมาครับ เราสามารถใช้วิธีการสืบทอดกลืนกินไปได้นะครับ แต่ในการสืบทอดกลืนกินในที่นี้ครับ ต้องบอกไปเลยครับว่าเมื่อเราสืบทอดกลืนกินไปแล้วนะครับ วงแหวนที่เราถูกกลืนกินไปจะหายไปนะครับ แต่อายุวงแหวนที่เราบวกไปจนทั้ง 100,000 ปีเนี่ยจะถูกโอนย้ายไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างทดสอบเนาะ เช่นวงแหวนนี้นะครับวงแหวนที่2ของผมนะครับที่เป็นวงแหวน 100,000 ปีที่ผมทำการบวกขึ้นมานะฮะเป็นวงแหวนสาย Attack ปกตินะครับ และผมได้วงแหวน speed มาที่เป็น speed อยู่ที่มา 4.5 ซึ่งมันไม่ใช่ top speed ใช่ไหมครับ แต่เราก็อยากให้วงแหวนเนี้ยมาใช้ก่อนนะครับ ส่วนถ้าใส่เป็น top จริงๆอ่ะ ถ้าใส่เป็น 100,000 ปีจะได้อยู่ที่ประมาณ 16 ใช่ไหมฮะ ให้ทุกคนกดที่คำว่ากลืนกินและสืบทอดอายุในโซนนี้ไปนะครับ จากนั้นเราทำการกดเปลี่ยนปุ๊บ วงแหวนนี้จะหายไปและอายุวงแหวน 100,000 ปีอ่ะจะถูกบวกให้วงแหวนโล่ตัวนี้นะครับ แล้วก็การตีบวกต่างๆก็จะถูกย้ายมาด้วย กดย้ายไปปุ๊บ เห็นไหมวงแหวนนี้ก็ถูกกลืนกิน วงแหวนนั้นก็จะเป็นวงแหวนที่หายไปนะครับ และ speed ที่เราจะได้รับขึ้นมาก็อยู่ที่ประมาณ 10.1 อันนี้เป็นในกรณีที่แบบว่าไม่ใช่ top speed นะ เราสามารถย้ายแบบนี้ได้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าลังเลที่จะบวกนะครับ จริงๆแล้วสามารถบวกไปได้เลยครับ ไม่ต้องลังเลเนาะ บวกไปได้ บวกได้เต็มที่ว่าเราสามารถกดกลืนกินในส่วนนี้ไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะช่วยให้เราสามารถบวกวงแหวนอะไรต่างๆ ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง แต่ก่อนจะบวกอะไรก็อย่าลืมดูดีๆด้วยละกันนะครับผม ในส่วนต่อมาสำหรับเรื่องของกระดูกวิญญาณ การเลือกใช้กระดูกวิญญาณครับ จริงๆแล้วระบบมีการแนะนำการเลือกใช้กระดูกวิญญาณให้เราในระดับหนึ่งสำหรับใครที่แบบว่าคิดไม่ออกว่าแต่ละตัวเนี่ยควรใช้กระดูกวิญญาณอะไรถึงจะเหมาะกับเขามากที่สุดนะครับยกตัวอย่างเช่นกระดูกวิญญาณสาย support อัลซือขานะครับเราสามารถติ๊กไปดู ได้นะครับ แล้วก็ไปดูที่กระดูกแนะนำในโซนนี้ครับ มันก็จะมีเรื่องของกระดูกแนะนำใช่ไหมครับ มันก็จะเล่นเป็นของจินตลามายา แต่จริงๆแล้วครับในโซนของกระดูกนะครับ เราสามารถไปดูที่ความสามารถของกระดูกไปได้นะครับ เพราะว่าแต่ละตัวจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปสำหรับสายที่อยากเล่นเกรดนะครับ ก็จะเน้นเป็นของจินตลามายานะครับ มันจะช่วยให้โอกาสที่เราจะได้รับเกรดมากขึ้น แล้วก็อย่าลืมมาดูที่ option ความสามารถตรงนี้ด้วยนะครับผมเอฟเฟกต์การฟื้นฟูอะไรต่างๆครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ ผลลัพธ์อาวุธเขาเรียกว่าผลลัพธ์กระดูกในโซนนี้เช่นเดียวกัน จากนั้นแล้วก็ดูในโซนด้านล่างสุดนะครับ วิธีการเลือกใช้กระดูก ส่วนใครอยากจะเล่น speed ให้กับหลงๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นกระดูกประเภทสายขานั่นเอง มันจะมีโอกาสที่เราจะได้รับ speed เพิ่มมากขึ้นนะครับ ผมสามารถใช้วิธีนี้ในการดูและเลือกจัดกระดูกไปได้สำหรับใครที่กำลังจะจัดกระดูกนะ แล้วก็ในส่วนต่อมาครับ เรื่องของกระดูกของสายค้อนนะครับ เช่น ของถังค้อนอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่เราจะเล่นเป็นของกระดูก ลิงอาละวาดใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเราสามารถเล่นเป็นของเผาระเบิดไปได้นะครับ เน้นเป็นเผาระเบิดทั้งหมดไปเลย แล้วก็ใส่เป็นของลิงอาละวาดอีก 2 ชิ้น เผาระเบิด 4 ชิ้นอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักการดูเบื้องต้นง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเราจะเลือกจัดกระดูกในรูปแบบไหน แล้วก็ของปีปิโต้งจะใช้กระดูกเซตใหม่นะครับ กระดูกใส่ควบคุมชิ้นใหม่ก็บางคนก็เผลอย่อยไปก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายอย่างมากครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ย่อยก็เป็นอะไรที่โชคดีอย่างมากเช่นเดียวกันนะครับ โอเคฮะสำหรับ part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดไป ผมก็ต้องขอประทานอภัยกันด้วย และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครได้ละกันสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ